สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาร่วมกับเครือข่ายการศึกษาปฐมวัยทั่วประเทศ จัดเวทีวิชาการระดับชาติครั้งที่ 2 ขับเคลื่อนและพัฒนาเด็กปฐมวัย ชวนรู้ชวนเล่นสร้างสรรค์ผ่านนวัตกรรมเด็กปฐมวัย เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้และการเล่นสำหรับเด็กปฐมวัยนำไปสู่การขับเคลื่อนและพัฒนาเด็กปฐมวัยของประเทศอย่างเป็นเอกภาพ โดยมีดร.คุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธาน
การเรียนรู้ที่ดีที่สุดคือการเล่น แล้วก็เรียนรู้ แล้วก็เรามีนวัตกรรมมากมาย ที่จะทำให้เด็กเรียนอย่างสนุก แล้วก็ ใช้กับชีวิตประจำวันได้เนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญที่ควรจะต้องรวมสมอง มาประชุมแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน จากที่ฟังแล้วแล้วจากที่ดูเนี่ยนะคะเรามีความรู้มาก เพียงพอเพียงแต่ว่าทำอย่างไรจะให้กิจกรรมเหล่านี้ทั้งสุขภาพทั้งจิตใจทั้งการเรียนรู้เพื่อต่อสู้ในโลก ศตวรรษที่ 21 หรือยุคดิจิทัลนี้อย่างมีความสุขได้เนี่ยนะเผยแพร่ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ และที่สำคัญที่สุดอีกเรื่องหนึ่งของปฐมวัยเนี่ยนอกจากครูและนักเรียนเรียนอย่างสนุก Active Learning ช่วยกันค้นหาคำตอบแล้วเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองก็มีส่วนสำคัญมาก
ด้านดร.สุเทพแก่งสันเทียเลขาธิการสภาการศึกษากล่าวว่า สกส.ในฐานะฝ่ายเลขานุการของคณะกรรมการนโยบายการพัฒนาเด็กปฐมวัยได้ยกระดับการขับเคลื่อนและพัฒนาเด็กปฐมวัยในเชิงรุกมากขึ้นตามพรบการพัฒนาเด็กปฐมวัยพุทธศักราช 2562 โดยเฉพาะการสนับสนุนให้เด็กปฐมวัยได้เรียนรู้และเล่นอย่างสร้างสรรค์และได้ร่วมกับสสส.จัดทำเว็บไซต์ปฐมวัยไทยแลนด์เพื่อต้องการสร้างสื่อโซเชียลเชื่อมต่อภาครัฐโรงเรียนและพ่อแม่ผู้ปกครองให้ใกล้กันมากขึ้น โดยสำนักนโยบายการพัฒนาเด็กปฐมวัยสกส.และภาคีเครือข่ายร่วมสนับสนุนงานวิจัยสถิติพร้อมเผยแพร่นวัตกรรมที่มีคุณค่าและสามารถนำไปประยุกต์ให้เกิดประโยชน์กับเด็กปฐมวัยในอนาคต
ในการจัดงาน วิชาการภายใต้คอนเซปต์ชวนรู้ชวนเล่นสร้างสรรค์ผ่านนวัตกรรมเด็กปฐมวัย มีวัตถุประสงค์เพื่อมุ่งสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ การจัดประสบการณ์การเรียนรู้และการเล่นสำหรับเด็กปฐมวัย รวมถึงเวทีการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และข้อคิดเห็นในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัยผ่านนวัตกรรมที่มีคุณค่าและสามารถนำไปประยุกต์ให้เกิดประโยชน์กับเด็กปฐมวัย เพื่อนำไปขับเคลื่อนและพัฒนาเด็กปฐมวัยของประเทศนะครับ นอกจากนี้แล้วยังเป็นการส่งเสริมพัฒนาและเชื่อมโยงเครือข่ายการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการขับเคลื่อนและพัฒนาเด็กปฐมวัยของประเทศให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืน